นิทานธรรมะเรื่อง นักเลงเสียเชิง ลิตตชาดก นานมาแล้ว ปางเมื่อพระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลมีสมบัติมากตระกูลหนึ่ง ถึงความเจริญวัยแล้วได้เป็นนักเลงสกา ต่อมามีนักเลงสกาโกงคนหนึ่งชอบเล่นกับพระโพธิสัตว์ เมื่อตัวเองมีท่าทีจะชนะก็ไม่ได้ทำลายสนามที่เล่นไว้ แต่เวลาที่ตัวเองจะแพ้กลับอมลูกสกาไว้ในปาก กล่า กล่าวว่าลูกสกาหายแล้วก็ทำลายสนามกีฬาหลีกไป พระโพธิสัตว์ทราบการกระทำของเขา คิดว่าช่างเถอะในเรื่องนี้ เราจักรู้เรื่องที่ควรทำแล้วถือเอาลูกสกาไป ย้อมด้วยยาพิษ ร้ายกาจในเรือนของตน ตากให้แห้งซ้ำแล้วซ้ำอีก เสร็จแล้วก็ถือเอาลูกสกาเหล่านั้นไปหานักเลงสกาโกงชวนว่ามาเถอะเพื่อนมาเล่นสกากัน นักเลงสกาโกงกล่าวว่าตกลงเพื่อนแล้วเตรียมสนามเล่นกำลังเล่นกันอยู่ เวลาที่ตัวเองจะแพ้ก็เอาลูกสกาลูกหนึ่งใส่เข้าไปในปากอมไว้ คราวนั้นพระโพธิสัตว์เห็นเขาทำอยู่อย่างนั้น จึงคิดว่าแกจงกลืนเข้าไปเถอะภายหลังจะได้รู้ว่าไอ้นี่มันมีโทษอย่างนี้ เพื่อเตือนเขาจึงได้กล่าวคาถานี้ว่า คนกำลังกลืนลูกสกาย้อมด้วยยาพิษร้ายกาจยังไม่รู้สึก กลืนเข้าไปสิเว้ย กลืนเข้าไปเจ้านักเลงชั่วภายหลังเจ้าจะเดือดร้อน อรรถาธิบายในคาถาบางคำ คำว่าด้วยยาพิษร้ายกาจ หมายเอายาพิษที่ร้ายกาจมีอำนาจทำลายรุนแรง คำว่าไม่รู้สึกคือไม่รู้ว่าลูกสกานี้จักทำอันตรายเช่นนี้แก่เราผู้กลืนเข้าไป คำว่าภายหลังเจ้าจักเดือดร้อน หมายความว่าเมื่อเจ้ากลืนลูกสกาเข้าไป ภายหลังยาพิษนั้นจักกำเริบกล้าขึ้น เมื่อพระโพธิสัตว์กำลังพูดอยู่นักเลงสกาโกงก็สลบตาเหลือกคอพับ แล้วล้มลงเพราะยาพิษออกฤทธิ์ พระโพธิสัตว์คิดว่าบัดนี้เราควรจะให้ชีวิตแก่เขา จึงได้ให้ยาสำรอก ผสมด้วยโอสถให้สำรอกแล้วให้กินเนยใส น้ำอ้อย น้ำผึ้ง และน้ำตาลกรวดเป็นต้น ทำให้ค้นพ้นขีดอันตรายแล้วให้โอวาทว่า ต่อไปอย่าได้ทำอย่างนี้อีก ดังนี้แล้วมีบุญทำบุญทำทานเป็นต้นแล้วไปตามกรรม นิทานธรรมะเรื่องนักเลงเสียเชิงนี้พระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ประทับสำราญในพระอิริยาบถอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร อันท่านอนาถปิณฑิกมหาเศรษฐีสร้างถวาย ทรงปรารภการบริโภคปัจจัยโดยไม่พิจารณาก่อนของภิกษุทั้งหลายจึงทรงเล่าประทานไว้ สำหรับเรื่องที่พระองค์ปรารภมีอยู่ว่าในครั้งนั้นภิกษุทั้งหลายได้จีวรและสิ่งของอื่นๆมาแล้วโดยมากมักจะไม่พิจารณาก่อนใช้สอย ภิกษุทั้งหลายผู้ไม่พิจารณาแล้วใช้สอยปัจจัยสี่เหล่านั้น โดยมากมักจะไม่พ้นจากนรกและกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน พระบรมศาสดาทรงทราบเหตุทรงแสดงธรรมคาถาแก่ภิกษุทั้งหลายครั้น แล้วก็ได้ตรัสโทษในการบริโภคปัจจัยโดยไม่ได้พิจารณาก่อนตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่าภิกษุได้ปัจจัยสี่มาแล้ว ยังไม่ได้พิจารณาบริโภคเลยย่อมไม่สมควร เพราะฉะนั้นจำเดิมแต่นี้ต่อไปเธอทั้งหลาย พึงพิจารณาก่อนแล้วจึงบริโภค เมื่อทรงแสดงวิธีพิจารณาจึงตั้งแบบแผนไว้โดยเป็นไหนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พิจารณาโดยแล้ว อุบายอันแยบคายจึงใช้สอยจีวรเพื่อกำจัดความหนาว เพื่อกันความร้อน เพื่อป้องกันเหลือบยุง ลมกัด ลมพัด แดดเผา และอสรพิษกัด และเพื่อต้องการปกปิดอวัยวะอันน่าละอายไว้ ดังนี้เป็นต้นแล้วตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การพิจารณาปัจจัยสี่อย่างนี้แล้วบริโภค ย่อมขึ้นชื่อว่าการไม่พิจารณาแล้วบริโภค เช่นกับการบริโภคยาพิษร้ายกาจ ก็คนโบราณทั้งหลายไม่พิจารณาแล้วไม่รู้จักโทษบริโภคยาพิษเข้าไป ในที่สุดแล้วเมื่อยาพิษให้ผล พวกเขาก็จะได้เสวยทุกข์ใหญ่หลวง พระพุทธองค์ทรงตรัสเช่นนี้ทรงนำอดีตนิทานมาทรงเล่าประทานดังกล่าวแล้ว นิทานธรรมะเรื่องนักเลงเสียเชิงนี้ให้สาระที่เป็นคติเตือนใจดังนี้ หนึ่ง การพนันเป็นอบายมุขข้อหนึ่งในอบายมุขหกเป็นทางชิบหายคือปากทางแห่งความเสื่อม สอง นักการพนันที่ตั้งใจหากินทางนี้ย่อมคิดในแง่เอาเปรียบพวกที่เล่นด้วยกัน ได้ทราบมาว่าเพื่อให้ได้ชัยชนะในการพนันบางคนถึงกับลงทุนฝังแม่เหล็กไว้ในนิ้วมือ เพื่อช่วยให้ลูกเต๋าออกมาตามความต้องการโดยอาศัยแรงดึงดูดของแม่เหล็ก สาม นักการพนันหามิตรถาวรไม่ได้และไม่มีเพศตรงข้ามจะประสงค์แต่งงานด้วย สี่ นักการพนันไม่มีคนที่เชื่อถือ มักจะมีแต่ศัตรูรอบด้าน นอกจากศัตรูที่เป็นนักการพนันด้วยกันแล้ว ยังเป็นที่เพ่งเล็งหมายตาของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านฝ่ายเมือง ซึ่งจะต้องมีการติดตามจับกุมในที่สุดไม่สิ้นสุด ห้า คนทุกคนไม่ควรเล่นการพนัน เพราะอย่างน้อยที่สุดเงินที่จะต้องเสียไปเพราะการพนัน แต่เรางดเสียไม่เล่น ยังจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองและพวกพ้องบริวารอีกไม่ใช่น้อย ผู้ที่เคยเป็นนักพนันตัวยงมาก่อน ภายหลังเลิกได้เด็ดขาดย่อมทราบ ย่อมเข้าใจโทษของการเล่นการพนันเป็นอย่างดี และย่อมไม่คิดจะหวนกลับไปเล่นอีก